สวัสดีค่ะพบกับ channel Paoyingchub วันนี้นะคะจะมาทำ reaction ของจับพิรุธยัยตัวลูกนะคะ ใครเป็นใครใน 4EVE ปากต่อปาก EP 8 ค่ะซานิแฮนนาโจรินอาอายมายจ้า คือทุกคนแบบว่าบอกว่าให้พี่กุ้งมาทำ react อันนี้นะคะ คือเธอรู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นสาววายเธอรู้ใช่ไหมว่าฉัน ship เขาแล้วคือแบบทุกคนให้มาดูอันนี้คือแบบ A L my god oh my god เลยนะคะ เห็นหน้าปกแล้วก็ว้าวแล้วนะทุกคนนะมาค่ะ เรามาดูกันนะคะทุกคนตายละ ทุกคนรู้หมดไปเลยใช่ไหมคะว่าดิฉันเป็นยังไงบ้าง <laughs> มาค่ะเริ่มดูกันเลยนะคะ 27 นาทีนะคะ นับ 1 2 3 ไป
แล้วทำไมไมค์ถึงตัดสินใจว่า ฉันจะอยู่ทีมนี้แหละ
หนูชอบ4EVE ค่ะ ตอบไปสิว่าไปดูดวงมา ตอบไปสิว่าไปดูดวงมา
เอ้ย
จะไปยากอะไร
เอ้
จำได้อยู่หนึ่งประโยค
ย
โอเคนิดนึง
ค่ะ เป็นประโยคจบพอดี
โอเค
ไม่ใช่
น้องลิเกเหรอ
ตัวร้าย จริตยังไม่ต้องร้องนะ คนเกลียด ก็แค่จังหวะม้วนแค่จังหวะม้วนนิ้วอ่ะคนโอเคตัวร้ายแน่นอน แต่มีอีกคนหนึ่งชอบศิลปินอักษรย่อนอหนู มาก
สูงหน่อย The Voice The Voice
อุ้ย
นอหนู มาก
สูงหน่อย The Voice The Voice
นนทนนท์
ชอบเขามากเลยนะคะ
เธอสบายดีไหม
โอ้ ฮะ แล้วไม่เคยเห็นเขาเขินโอ้ยวงนิ้วสุดๆว่ะ
โอ้ my god พี่ซันนินะคะ
ที่จะเปิดตัวธรรมดาเพื่อ
อ่า
รายการเนี่ยปากต่อปากค่ะคุณเรามาอยู่ที่โซนเขาเรียกว่าโซนหรูหราค่ะร้านนี้ชื่อว่าเวลามีเดียมอยู่ที่สุขุมวิท
อ่า
42 อันนี้ตรงข้ามกับเกตเวย์กับไมค์คือเดินเข้ามาปุ๊บ
ปังมาก
ฉันได้กลิ่นอย่างแรกเลย กาแฟ
เลิศ
เครื่องดื่มหอมๆแต่ว่าก่อนอื่นก่อนเราจะแบบหิวแล้วก็ตะกะนะคะเราไปเจอแขกรับเชิญกันก่อนค่ะมาทางนี้ค่ะ
อ่านี
นี่ค่ะแขกรับ่เชิญของเราอยู่ตรงนี้ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ
อุ้ยไม้สวยมาก
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงคะรายการผมไม่ได้เตรียมแต่เตรียมค่ะเราบอกน้องๆว่าให้น้องๆจะเลือกวาดรูปกันไปนะลูกเดี๋ยวพี่เข้ามา
<laughs>
นี่คือสี่สาวจาก 4EVE ค่ะ
เย้
คือวันนี้เชิญมา4คนเพราะว่าถ้าเชิญมา7คนร้านแตกเหมือนกันนะ ร้านแตกเหมือนกันแล้วเพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะมากแล้วที่สำคัญก็คือร้านนี้ก็คนเยอะมากเช่นเดียวกันเอางี้ก่อนอื่นเลยให้แต่ละคนแนะนำตัวเลยลูก
อืม อ๋อ
มงลงคืออะไร เอาละ ชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อสนิ
อ่ะ
น้องชื่อสนิฮิอาฮิอา
เฮ้ย เฮ้ยแปลก
โอเคต่อไปลูกน้องชื่ออะไร
น้องเนี่ย
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อไม้
น้องชื่อไฟ
เออ
ไม่ต้องตามพี่ก็ได้ พี่เกรงใจพี่เกรงใจ
หนูเจอจะไอ้
ได้ได้น้องชื่ออะไร
แล้วหนูต้องอาทิด้วยไหมคะ
น้องชื่ออะไร
เอ้ยน้องชื่อโจ
ๆเออชื่อโจ
ชื่อโจชอบโชอีชอบโชอี
เฮ้ย เอาละน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อเฮนน่า
น้องชื่อแฮนนา
น่าจะชอบโชฮิ น่าจะชอบโชฮิ
เป็นคนระยอง เป็นคนระยองที่สงสารน้าอายเหมือนกัน
มีใครอยากแบบบอกบท น้องชื่ออะไร น้องชื่ออายน้องชื่ออายสบายพี่สบายพี่
<laughs>
สบายดี คือวันนี้พี่นี้ชวนมาเพราะว่าร้านเนี้ยคือเหมาะกับน้องๆเพราะว่ามีกิจกรรมเยอะมากและเดี๋ยววันนี้พี่นี้มีกิจกรรมให้ทำคือการ
โอ้ ย น่ารัก
เพ้นเค้กเคยทำไหม
ไม่เคย
เฮ้ยหนูเคย หนูเคยเหรอ
หนูเคย
หนูเคยโอเคหนูเก่งที่สุดหนูไป
อ่า
เอา
ได้เลย
ได้เลย
รักหนูหน่อย
แบ่งเป็น2 ทีม แบ่งเป็น2ทีมเพ้นเค้ก
แบ่งทีมตรงนี้เลยแม่
อะไร
แบ่งทีมตรงนี้เลย
โดยการ
Paoyingchub
อูบ้านนอก
อุ๊ย
โอน้อยออกลูก โอน้อยออกใครก่อนเอาอาอายออกก่อนลูกอาอายออกก่อนโอน้อยออก
อ่า
เรียบร้อยแฮนน่าอยู่กับอาอายแล้วก็โจรินอยู่กับไมค์นะคะเรียบร้อย
ชื่อทีมว่า
ชื่อทีมว่า เอาฝั่งนี้ชื่อทีมว่า ขอโทษนะพี่ไม่น่าเริ่มเลย โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนทำกิจกรรมกันลูกไปเดี๋ยวพี่นี้แบ่งเครื่องดื่มให้
<laughs> เอาเลยเหรอลูกหนู โอเคครับผม
เด็กๆมาลู
เย
ก
้
นี่คือทีมอาฮิอันนั้นคือฮิ
<laughs>
สิ่งที่พี่จะให้เพ้นก็คือสื่อถึงแฟนคลับของเรา เราจะวาดรูปอะไรก็ได้เราจะทำตัวอักษรหรือจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่ create กันเองแต่ขอให้สื่อถึงแฟนคลับของ 4EVE ให้เวลา1นาที
1 นาที
1นาที ตอนนี้ให้ตัดสินใจก่อนว่าจะเอารูปอะไรแล้วเดี๋ยวพอ1 นาทีปุ๊บลงมือเลย
คิดออก เราต้องผสมสีด้วยไง
พร้อมแล้วจับเวลาค่ะไป
โอ้ยน่ารักจังเลยค่ะ
3 2หมดเวลาครับ
หมดเวลาลูก
โอ้ยดีงาม
วาง
นี่คือแฟนคลับของเราเราทำด้วยใจ
โอเค yes
บริสุทธิ์ให้กับพวกเขา
yeah
อ่า
For I เนี่ยก็จะแบบมีหลากหลายกลุ่มแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเราเลือกทำ เป็น feel ใส่รุ้งค่ะคือใส่
โอเค
อ่า
สีไปหลาย ๆ สี นั่นแหละ
ชื่อเค้กอะไรชื่อ
น้อง for I ลุง
อ่า
For I ลุงโอเค ต่อไปทีมนู้นค่ะลูก
คอนเซ็ปต์คือท้องฟ้าค่ะก็พอรู้สึกว่าอย่างที่บอกว่า
ครับ
For I เขาแบบดูเป็นพื้นที่ใหญ่ๆสำหรับพวกเรา
อ่า
แล้วก็เวลาเห็นท้องฟ้าเราจะสบายใจ
อ่า อ่า
โจเติมทะเลเข้าไปด้วยค่ะ
พี่จะเป็นท้องฟ้าตลอดไป
ใช่ชอบทะเลก็กว้างใหญ่เหมือนกันแล้วก็มีพระอาทิตย์เป็นแสงเขาเป็นแสงสว่างจริง
โอ้ยเขามีคอนเซ็ปต์ชื่อค่ะชื่อ
Sky Me and Sea ค่ะ
อ่า
สกายเรียบร้อยตรงนี้ฝากทีมงานเก็บกินได้เหรอกินไหม
คิดสดไม่ไหว
อุ๊ยอยากชิมค่ะ
ชิมไหมคะพี่
ชิมเอาเลยลูก โอเคให้เก็บ react หน้านะอร่อยไหม
อร่อยเหรอ
อร่อย
อร่อยชอบกินขนม เอาเลยลูกเอาเลยลูกเอาเลยลูกอย่างนี้ชิ้นเท่าไหร่
<laughs>
เซตละ300คือมาพร้อมสีมาพร้อมอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม มาถึงเวลาคุยกันต่อเดี๋ยวให้น้องๆทานไปด้วยเลยต้องถามอย่างนี้จริงๆหลายๆคนรู้จัก4EVE
เก๋มาก
กันอยู่แล้วแต่พี่นี้เนี่ยอยากจะรู้ลึกไปกว่านั้นใน7คนใครขี้งอนที่สุดแล้วพูดชื่อออกมานะ1 2 3
พี่แฮนนา
โอ้โห
หนูขี้งอนเหรอ
คือไม่เรียกว่าขี้งอนค่ะ
หรอ
แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบพอพี่พูดขึ้นมาแล้วหนูนึกได้
อ่า
คือ
ใช่ป่าวะอันเดียวกันปะ
หนูอ่ะจะเป็นคนที่แบบว่าคือเราไปถ่าย
วันไทยมี
ใช่ว่าใช่ไหม
MV กัน
อ่า
แล้วทีนี้เพื่อนๆก็จะแบบเล่นมือถือกัน
ไม่สนใจไม่
ใช่ไม่สนใจไม่แบบไม่เมาเลย
ไม่คุย
อ๋
หนูก็แบบ
ไม่มี conversation
อ
ใช่แล้วหนูไม่ชอบหนูก็จะแบบว่า
หนูชอบเมาส์ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
โดยเฉพาะเรื่องชาวบ้านที่ชอบมาก
เลิศ
แล้วพอเพื่อนเขาเงียบกันหมดเลยเรารู้สึกแบบยังไง
แล้วเราก็เลยชวนเพื่อนแบบเอยเราจะเล่นเกมกันไหมแบบ werewolf อะไรนู่นนี่นั่นเพื่อนๆก็เออเล่นเล่นเล่นแต่ก็ยังเล่นมือถือคือมันไม่มีใครเริ่มสักทีจนเราแบบ
อ่า
แล้วก็เดินออกไปเลย
อ๋
จากห้อง
แล้ว
อ
ใช่
ใช่แล้ว
แล้วตอนนั้นเพื่อนๆเป็น
ไปห้องแต่งหน้า
ใช่
ไง
ก็เอาละ
เหตุการณ์ต่อมาก็คือเพื่อนๆก็นิ่งแล้วแล้วก็เลยแบบ
เอาละ หกคน
ลุก ไปหาแฮนน่ากันเถอะแล้วลากกัน
ต่อแถวพี่
น่ารักม
ไป
ต่อแถวกันไปหก
าก
แล้วเดินเข้ามาแบบ
คน
เดินเข้าไป
ป้าเล่นก็ได้
อ๋อ
เปิดเกมแล้วเปิดเกมเลย
ไป
เก็บเค้กไปแล้วคุยกันเต็มๆค่ายเขามีกฎอะไรไหมว่าแบบห้ามมีแฟนไหม
น่ารัก
ไม่
ไม่ค่ะ
ไม่เคยพูด
แต่มี member คนหนึ่งที่
เปิดตัวอย่างเปิดเผย
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเขาก็อวดแฟนอย่างเป็นทางการตลอดเวลา
ใช่
ตอนเปิดตัวเราเคยถามเขาไหมว่าเอาเลยไหมแบบกล้าเหรอหรืออะไร
ไม่
ไม่ถามค่ะเขาเปิดของเขาเองเขา
เขาเปิดอยู่แล้ว
เลิศ
ทำของเขาเอง
เขาเปิดมาตั้งแต่ในรายการตั้งแต่
คือมันก่อนหน้า
คนนั้นคือ
ป้าออมค่ะ
ตาออม
เขา fierce เลยเขามา fierce เลย
แต่แฟนเขาก็ support
ใช
ใช่น่ารักน่ารักมา
ไม่ได้แบบ
่
กน่ารักมากเลยค่ะ
อ่ะไม่ได้แบบรู้สึกแบบเอ้ย anti ว่าแบบจะมีแฟนไม่ได้นะเขาก็รักด้วย
หมั่นไส้กว่าเดิมค่ะ
ใช่ค่ะใช่
มันไส้
อ๋อทรงหมั่นไส้
เพราะว่าเขาชอบอวดแฟน
แฟนคลับหมั่นไส้เหรอ
พวกหนูเนี่ยแหละค่ะ
หนูเนี่ย
แต่น่ารัก
ก็
น่ารัก
อันนั้นคือคนแรกจะมีคนที่สองไหมเปิดตัวกันต่อไป
เอาละ
เอาแล้ว
ก็ถ้ามีก็จะเปิด
โอเค
รอวันนั้นแล้วกัน
เพราะเขาไม่ได้แบบห้าม
ใช
ใช่ค่ะ
่
แต่อะไรนะ ต่อเต่าคืออะไร มีคนคนหนึ่งปลื้มอักษรย่อ
แรงมาก
ต่อเต่า
เติร์ดเหรอ
เอา ใครนะ ใครกันหนูชอบใครลูก
ไม่ได้ปลื้มในเชิงแบบ
ชู้สาว
ไม่ใช่แนวนั้นจะ
ไม่ต้องบอกบ่าวสาว ในเรื่องชู้สาวบ่าวสาวแต่งงานแล้วลูก
ลูก
แบบแค่ปลื้มในเวศิลปินเฉยๆพี่เต๋อเต๋อทรินิตี้
ใครคนนั้นคือใคร อ๋อแล้วเพื่อนไม่แบบอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เราก็จะบอกเพื่อนว่าแบบ
ห้ามเซล
รอบนี้ห้ามแซวนะ
แต่มีอีกคนหนึ่งชอบศิลปินอักษรย่อนอหนูมาก
อ๋อหนูว่าหนูรู้ละ
แบบสุด
ที่ใส่แว่นตา
ใครอีกแล้วเขาทรงเขาเป็นไงทรง
สูงหน่อย The Voice The Voice เพลงเพราะเพลงเพราะใช่เพลงแบบเพลงอันนี้อ่ะ เพลง
อ๋อเอ็นเพลงเอ็น
เพลงแบบ
เพลงอ๋อพิงนนทนนท์ใครชอบในนี้ใครชอบ
ด้านน่ะสิใครเนาะ
อยากจะอีกโอ้โหเล่นเหรอลูกเล่นทำไมชอบพี่นนท์เพราะว่า
เพราะว่ารักแรกเขามากเลยนะคะ
เธอสบายดีไหม
รักแรกแล้วเคยบอกเขาไหมว่าชอบ
ไม่พี่ไม่เอา ไม่เคยเจอผ่านๆเฉยๆก็สวัสดี
แล้วอีกสองคนมีไหมแบบไอดอลที่เราแบบเอ้ยเราชอบเราปลื้มอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะวงเดียวกันวงเดียวกันชอบ NCT อะค่ะ
อ๋อแล้ว
NCT เหมือนกันค่ะ
แย่งกันป่ะเนี่ยคนเดียวกัน
ไม่หลายคนค่ะพี่หลายคน
โอ้ย
สบายใจไม่ทะเลาะกัน ต่อไปใครเคยปฏิเสธค่ายดังที่เกาหลี เพื่อมาอยู่ที่ไทยเนี่ยแหละมาเป็นศิลปินที่ไทยเนี่ย
น่าจะคนเดิม
ไม่
ไม่หรอ ไม่ก็ยังไงลูกเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คือมันเป็นช่วงเดียวกับตอนแข่งเกิร์ลกรุ๊ปแหละค่ะช่วงในรายการอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนทางค่ายเกาหลีเขาก็มาดูเด็กไทยไว้ด้วย แล้วเขาก็ดูเด็กในรายการเนี่ยแหละไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนพอสุดท้าย final ออกมาแล้ว เหมือนทางค่ายจิ้มหนูไปเกาหลี ใช่แต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่หนูได้เดบิวต์4EVE
พี่นี่ว่ายากเหมือนกันนะในการตัดสินใจ
ใช่ค่ะยากมาก
แล้วทำไมมายถึงตัดสินใจว่า ฉันจะอยู่ทีมนี้แหละ
เพราะว่าหนูชอบ4EVE ค่ะ ตอบไปสิว่าไปดูดวงมา ตอบไปสิว่าไปดูดวงมา ยากอะไร
ไหนเล่า
แต่ว่าสิ่งนั้นก็คือเกิดขึ้นจริง
หรอหนูไปดูดวงว่าอะไรตอนนั้น
ๆ เหมือนหนูฝากพ่อไปดู
ปังมาก
ใช่เพราะว่าพ่อหนูเป็นสายนี้นิดนึงก็เลยฝาก
ใส่มูใส่มู
ใช่นิดนึงก็เลย
แล้วเขาบอกพ่อว่า
เขาบอกพ่อว่า ถ้าไปเกาหลีก็ไปได้นะ แต่ว่าถ้าอยู่ที่ไทยอ่ะจะ ดังกว่า เราก็เลยอยากรู้อ้าวแล้วดังแค่ไหนอ่ะสมมติมันจะ success ขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าจะเป็นวงที่คนทั่วไปก็รู้จัก ต่อให้ไม่ได้เป็นคนในวงการก็จะรู้จักวงนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะจริงมั้งค่ะ
มันจริง
จริงมาก
ไม่แต่ว่าพี่นี้แค่คิดว่าอย่างนี้การมูเนี่ยก็เรื่องนึงนะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเขาความสามารถด้วยนะทั้งกลุ่มหนูอะคือ เพราะว่าพี่นี้ดูตั้งแต่ตอนที่ช่วงหนูประกวดแบบโหกว่าจะแบบมาถึงตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย การตัดสินใจก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นเดียวกัน ซึ่งพี่นี้บอกว่าการตัดสินใจวันนั้นก็คือถูกต้องมากเพราะวันนี้หนูก็คือ4EVE ที่ทุกคนรู้จักจริงๆถูกไหม ได้เป็น7คนตรงนี้
ปังมากลูก
ต่อไปอันนี้พี่นิ้งงงใครเคยเป็นนางเอกลิเก
ดูจากทรงแล้ว
เลือกทรงแล้วพี่ดาว
ให้วิธีเดาให้วิธีเดา
เราแหละ
เพราะว่า
เราดูแบบ เราดูแบบไปได้อะ เราดูแบบจะเฮ้ย
<laughs>
บักนั้น
อ่า
หรือใช่วะ
<laughs>
ไม่รู้เลยนะใช่หรือไหมใครเคยเป็นนางเอกลิเกหรอไอ้เป็นนางเอกลิเกเหรอลูก
โลดนะ
มันไม่ใช่นางเอกลิเกแบบนางเอกลิเกอะค่ะ คือหนูเล่นละครเรื่องวาสนารักของช่อง3แล้วในเรื่อง
ครับ
อืม
คือต้องเล่นเป็นนางเอกลิเก
เราก็ต้องไปตีไอ้กระบังไอ้แบบ ที่ใช่ป่ะใช่ป่ะที่ลิเกเขา
อุ๊ยอันนี้มิมนี่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ยังจำท่อนแบบที่ร้องได้อยู่ไหมลูกยังคร่าวๆได้ไหม
จำได้อยู่หนึ่งประโยคค่ะเป็นประโยคจบพอดี
โอเคนิดนึง โอเค
ไม่ใช่นักร้องดารา อยากเป็นนางฟ้า ลิเก
เตรงเตรง เตรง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  อ่ะตัวร้าย
<laughs>
ไม่ได้จริตเราไม่ต้องซ้อมนะคนเกลียดแล้ว ก็แค่จังหวะม้วนแค่จังหวะม้วนนิ้วอ่ะคนโอเคตัวร้ายแน่นอน
อ่า
ต่อไปอันนี้พี่ว่าพี่น่าจะรู้ป่ะวะใครคือตำนานนางนอนหน้าหม้อไฟอ๋อ you know as a นางนอน
Yeah, it's นางนอน but นางหม้อไฟนี่มัน
หน้าหม้อไฟ
อายเหรอ
คือเหมือนใครที่แบบไปกินแบบชาบูแล้วแบบหลับไป
อ๋
อ
เลย
อ
าย
หลับไปเลย
หลับเลยเหรอ
นี่แหละ
<laughs>
มันเกิดอะไรขึ้นลูกวันนั้น
วันนั้นไปถ่ายละครค่ะแล้วก็เลิก 4 ทุ่มครึ่ง
ก็ทำไมไม่กลับบ้านนอน
เพื่อนๆอยากกินชาบู
อ๋อแล้วขัดใจไม่ได้
สุดมาก
เราก็คือเราก็หิวเหมือนกันเราก็อ่ะก็ไปกินแต่คืออยู่ๆก็มีแบบไม่รู้สึกตัวมีคลิปออกมาว่าหนูแบบอยู่อย่างนี้แล้วก็เคี้ยว อยู่อย่างเงี้ยแล้วหนูก็เอ๊ะเราทำสิ่งนี้ลงไปเหรอเกิดอะไรขึ้นนะก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่รู้สึกตัวว่าหลับ
ใช่คือเหมือนมันแบบ มันหลับตาไปแล้ว
แล้วยังเป็นอีกไหมลูก
ไม่น่าแล้วค่ะ
โอเคไม่ทำดีกว่าเพราะว่าข้างๆไลฟ์อยู่
รออยู่
<laughs>
ต่อไป
รอเลย
ใคร คือนางพญาหม่าล่า
โอ้อันนี้รู้
กินบ่อยมาก
จริงเหรอแฮนน่าเหรอ
You
Yeah, <laughs> it's me.
ทำไม หนูชอบหม่าล่า
ตอนที่อยู่ที่ลาวจะชอบกินแบบพวกหม่าล่าพวกปิ้งหม่าล่าแล้วพอสักพักมันฮิตเราก็เลยแบบไปทัวร์ หลายๆที่ว่าที่ไหนมันอร่อย Yes.
ซื้อลิ้นที่ไหนวะ
ย่า
ไปทัวร์
Yes.
<laughs>
อยากทัวร์
อยากไปทัวร์ว่าที่ไหนมันอร่อยที่สุดเราก็ลองหลายที่คนก็เลยมองว่าเราเป็นแบบเจ้าแม่หม่าล่า
Strength
อ๋อเจ้าแม่หม่าล่าแปลว่าหนูก็ต้องรู้ว่าร้านไหนแบบเด็ดดิ
ใช่
บอกย่านได้ไหมบอกย่านไม่ต้องบอกชื่อร้านบอกย่าน
ถ้าที่ไทยมันก็ต้องห้วยขวาง
ห้วยขวาง
Yeah, but
มันจะมีอยู่ร้านหนึ่ง
ในย่านนั้นเหรอ
ในย่านนั้น
อ๋อต้องไปลอง
นี่ฮาน่าไปลองมาแล้วหลายรอบค่ะ ไปคนเดียวด้วย ใช่เขาไป
ปังมาก
หนูกินคนเดียวเหรอ
เมื่อวานนี้ก็ไปกินมา
หนูไปกินคนเดียวเหรอ
กินคนเดียวเราชินอะ
ต่อไปใครมีฉายาว่านางพญางูอันนี้พี่นิว่าพี่ไม่รู้
ใครอ่ะ
ไม่ ปะ
งูเหรอ
งูคืออะไรวะ
อ๋อ
จริงจริงจริง
คือตอนแรกอ่ะ หนูอ่ะ
หนูแลบแบบนี้ปะ
ถ้าแลบลิ้นโอเคอาจจะเป็นหนู
แลบลิ้นยังไงมัน feel ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันก็จะแบบ
step มันจะไป
แบบนี้
อ๋อ จริงใช่
ใช่พี่แทนทำเหมือนมากแทนทำเหมือนมาก
เฮ้ย ทำไมเขาทำดีแล้วดูดีวะแอนทำใหม่ดิ ไม่ทำดิลูก
เออ
อย่างมายเนี่ยเอกลักษณ์คือลิ้นแบบแลบลิ้นเซ็กซี่ โจลินคืออะไรโจลินคืออะไร
นางเอวา
เอวา
โอ้ย ไอ้
อะไรกันครับเนี่ย
แฮนน่า character ของเราเป็นไงถ้าเราเต้นสไตล์ไหน
หนูเป็นคนแบบหวานๆใส่ใจ
แฟนคลับชอบอะไรแบบน่ารักน่ารัก
หรอ แล้วอาอายมี character ตอนเต้นไหม
เป็นคนที่แบบถ่ายรูปแล้วหน้าไม่หลุดอะ
ขึ้นตลอดแบบเหมือนแบบ
แบบ
เขามีมุมของเขา
เขาจะมี performance แบบ performance หน้าสวยอาจจะดูไม่เหนื่อยหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อาจจะดูไม่ค่อยเหนื่อย
เฮ้ยแต่พี่นี่ดูอะเหมือนหน้าเขาจะแบบ
แบบสวยตลอด
ไหนก็เหมือนสมมติแล้วผมเขาจะ feel แบบอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบเฟี้ยว ยังไม่พอ
ทำดีลูกหนูเป็นดาราลูกแม่
ใครเคยมีเพื่อนเป็นกุมารทอง
อันนี้พี่โจ
อุ้ยหนูว่าอันนี้ไม่มีใครรู้
อ๋อ
พี่หนูเอง
เหรอ
คือมันไม่ใช่เป็นเพื่อนแบบหนูเคยไปนอนบ้าน ญาติค่ะเป็นบ้านป้าต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
โบราณแบบโบราณอย่างเงี้ย
ใช่แล้วแบบหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรก็ตื่นมาเล่นกับเขาตอนกลางคืน
เขาเป็นเด็ก
ใช่เป็นเด็กผู้หญิงผมสั้น
ทรงยังแบด
กับผีก็ยังจะเล่น
<laughs>
ผมสั้นมาแล้วเป็นจุกมีอะไรไหมหรือว่าไม่ได้ไทยมาก
จำไม่ค่อยได้คือจำได้คือเมื่อก่อนเรานอนในมุ้งอะพี่มุ้งแบบกันยุงแล้วเราอยู่ข้างในเขาอยู่ข้างนอกมุ้งอะไรเงี้ยก็เหมือนนั่งคุยกัน แล้วเหมือนแบบตอนเช้า
ตอนนั้นโจลินอายุเท่าไหร่ประมาณ
เด็กมากอนุบาลนะคะ
ได้ถาม คุณย่าไหมหรืออะไรไหมว่าแบบเขาเป็นใคร
ก็เพิ่งมาตอนเช้าอะค่ะคุณแม่เขาก็แบบเนี่ยเมื่อคืนโจมันมาเล่าว่าเจออะไรอย่างงี้แล้วก็เหมือนที่บ้านก็อ๋อลูกป้าเองเลี้ยงไว้อะไรเงี้ยอายุเท่าๆกันแหละอะไรเงี้ยใช่ใช่
ต่อไปใครคือสายมูตัวแม่ มูทุกเรื่อง ไปยักหน้าไหมเรานั่นแหละ ใช่ไหม
นิดนึง
เช่นอะไรหนู
อ๋อแฮนน่าเหรอ
เคยมูอะไรแล้วเฮ้ยสำเร็จอย่างที่หนูมูตั้งใจไว้จริงๆ
4EVE เนี่ยค่ะ คือตอนนั้นที่แบบหนูอยู่ที่ลาวใช่ไหมคะ มันก็จะมีอยู่วัดหนึ่งที่แบบศักดิ์สิทธิ์มากๆ แล้วเป็นวัดที่หนูแบบ
ไหว้ไปไหว้ตลอด
นี้มากๆใช่ แล้วก็หนูไปมูเขาว่าแบบเนี่ยถ้าแบบค่ายไทยอ่ะติดต่อมาเนี่ยจะเอาผลไม้9ชนิดไปถวายนะ
อืม
แล้วก็วันเกิดก็มีคนทักมา ตอนแรกเราก็คิดว่าคนมา happy birthday นี่แหละ แต่ว่าเป็นค่ายไทยนี่แหละเขาก็บอกว่าเนี่ยเข้ารายการนะ เดี๋ยวให้มาแข่งที่ไทย
บอกได้ไหมวัดอะไรเผื่อคนไปแบบไปเที่ยว
จำชื่อไม่ได้แต่ว่าอยู่ที่ลาวเป็นวัดพญานาคค่ะหนูเป็นคนเชื่อเรื่องพญานาคนอกเมืองในหนึ่งอยู่เมืองเฟือง
เมืองเฟือง
แมน
ต่อไปอันนี้ไม่ได้คำถามแล้วในเมื่อความสวยเนี่ยมันแทงตาเรามากแล้ว
อ่า
ให้น้องๆเนี่ยเลือกอวัยวะ เลือกอวัยวะหนึ่งอย่างของตัวเองที่ตัวเองชอบที่สุดและอธิบายว่าทำไมถึงชอบอายก่อน
ตาปะ
ชอบจมูกค่ะ
เพราะว่า
หูจมูกสวยมาก
รู้สึกว่าชอบตรงปลายจมูกตัวเอง รู้สึกว่ามันกลมดี
มันกลม
ทรงมนๆหน่อย
ทรงมนๆหน่อยจมูกแฮนน่า
ให้พี่เดาว่าหนูชอบอะไร
ชอบทั้งตัวดูทรง
โอ้ตายละ
ถ้าพี่นะพี่ชอบตาแฮนน่า
<laughs>
จริงเหรอ
ชอบปาก
หนูชอบจมูก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเป็นทรงที่แบบหมอจะชอบทักบ่อย
อ๋อ
ว่า
ว่าแบบทำมาหรือเปล่าคือเวลาเราไปกดสิวไปดูเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกล้าจับจมูกเพราะว่ามันแบบมันดูเหมือนทำอะค่ะ
คือมันทรงมัน perfect เกินเลย
ใช่
อ่า
เวลาแฟนคลับถ่ายรูปมุมข้างเขาก็จะแบบว่าชอบทักเรื่องจมูกบ่อยแล้วก็เลยชอบ
ชอบจมูกสองคนแล้วโจลินชอบอะไรลูก
หนูชอบไฟแดงตัวเองค่ะหนูจะมีไฟแดงใต้ตาใช่ตั้งแต่นั้นเขาก็ทักว่าแบบเอ้ยมีไฟแดงเนี่ยแปลว่าชาติที่แล้วคนรักรักมาก
ใต้ตา เขาก็เลยเหมือนว่ามาแต้มสีเอาไว้ว่าแบบเฮ้ยรักนะเผื่อว่าชาติหน้าจะได้จำกันได้นู่นนี่ ก็ไม่แน่มีคนห่วงมีคนรัก ไฟแดงไม่ละลูก
ชอบตาค่ะ
อืมตาสวยมาก
แต่ตาหนูสวย
จริงหนูชอบยายเขามาก
<laughs>
เรานะ
อ่า
มาเนี่ยออกมาเนี่ย ทำไมชอบตาที่สุด
<laughs>
หนูว่าเพราะหนูเป็นคนตาโตด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันดูเป็นแบบชอบตาปุ๊บมันจะพ่วงกับสายตามาด้วยกัน
พี่พูดได้หรอ ผิวค่ะ ผิวพี่ชอบผิวคืออย่างอื่นอะพี่นิดรับหมดเลยว่าศัลยกรรมแต่ว่าผิวเนี่ยพี่นิดจะดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าเรารู้สึกว่าเหมือนเวลาเราแต่งตัวหรือเราจะใส่เสื้อผ้าเราจะอะไรอย่างเงี้ยเรา จะชอบแบบใส่ให้มันได้ทุกโทนเราก็เลยแบบคืออาจจะไม่ต้องแบบขาวหรืออะไรนะแต่แค่เรารู้สึกว่ามันเนียนมันแบบมีความกระจ่างใสมีความออร่าแม้แต่บางคนที่เป็นแบบผิวสองสีอะบางทีเรามองเขาเฮ้ยทำไมเขาดูออร่าจังเนี่ยคือมันคือการดูแลที่ดีถ้าถามพี่นี้นะสิ่งที่พี่นี้ชอบสุดคือเรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะใครที่ชอบดูแลผิวนะคะกลับมาคุยกับน้องๆต่อพี่ไปขายของมาแล้ว กลับมาคุยกับน้องๆต่อพูดถึงเพลงใหม่หน่อยคือถ้าพูดถึงคำนี้มันจะเป็นยุคของพี่นี้เฮ้ยพี่ไม่อยากพูดเลยว่ะพูดไปก็ร้อยบอย ใช่ป่ะ แล้วหนูก็เอามาใช้เป็นชื่อเพลง
ใช่
ตัวเพลงพูดถึงเรื่องอะไร
คือถ้าตามเนื้อเพลงเนี่ยมันก็เหมือนแบบเราแบบคบกุ๊กกิ๊กกับคนคนนึงอะไรเงี้ยแต่คนเนี้ยก็คือเหมือนแบบเอ้ยตอนแรกนัดกันแหละแล้วก็ไม่มาเดี๋ยวก็มาสายเดี๋ยวก็อะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบโอ๊ยไม่คุยกับเธอแล้วพูดไปก็ life boy คนแบบนี้
แล้วก็มีท่าเต้น
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เต้นไหมคะพี่นิก
ลองดูไหม
เลิศ เจอเงี้ยบอยบอย
ให้ฉันต้องคอยขวา ซ้าย
เลิศ
ขวาซ้ายเอ๊ะ
เลิศ
ฮะแลบไม่ทันเลย อยากจะ ที่สำคัญที่สุดก็คืออยากให้ทุกคนติดตามผลงานเพราะเอาจริงๆนี่คือแค่4คนเนี่ยสนุกขนาดนี้นะอยากให้เขามา7คนเดี๋ยวเพลงหน้ามาอีกนะคะโอเคไหมคะนะแต่ว่าน้องๆฝากผลงานหน่อยลูกเพลงไปดูได้ที่ไหนเพลงใหม่ออกมาแล้วเนาะ
ค่ะฝากเพลงพูดไปก็ Life Boy ด้วยนะคะทุกคนก็พวกเราทั้ง7คนก็ตั้งใจกันทำงานทำเพลงนี้กันมากๆนะคะฝากทุกคนเข้าไปดู MV ได้ที่ YouTube 4EVE นะคะแล้วก็ฟังเพลงได้ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
เอาวันนี้ลาไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณร้านด้วยร้านเวลามีเดียมนะคะสุขุมวิท 42 นะคะมากันได้นะกิจกรรมเยอะมากแล้วก็มีคาเฟ่น่ารักน่ารักด้วยนะจ๊ะมากันเยอะๆนะจ๊ะและขอบคุณน้องๆนะคะทำกิจกรรมได้เลยลูกทำกิจกรรมได้เลยขอบคุณค่ะน่ารักมาก เขาบอกว่าตรงเนี้ยต้องมาขึ้นคือ CMC Sometime เอาเลือก
อันนู้นก่อน
โอเค
บอกว่าคำทำนายนี้ไม่ดีไม่ร้ายแต่น่าสนใจ ถ้าสมมติแบบเจอเรื่องหนักหน่วงในชีวิตอย่างเช่นแบบเจอกองไฟอะไรแบบนี้เธอก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งกับมันนะก็ห่างไว้ก็ดีอย่างเช่นเจอคนไม่ดีอ่ะก็พยายามตีตัวออก
เลี่ยงให้เลี่ยงให้เลี่ยง จริงจังนะตรงนี้คนตัวนี้จริงจังมากโอเค
ใครอยากฟังข่าวดีบ้างยกมือขึ้น
เย้
ยกยัง
ยกแล้ว
ยกสิยก
ยก
เฮ้ย
บอกว่าอนาคตเนี่ยก็ไม่ได้ราบรื่นเหมือนผืนหญ้านะแต่ว่าเราเจอผืนหญ้าไปทำไมสนามรถแข่งวิบากสนุกกว่าตั้งเยอะ
รวดเลยรวดเลย
ในชีวิตก็เลยจะเจอความท้าทายใหม่ๆแต่ว่าคุณก็สามารถจัดการมันได้อย่างเซียนเหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่เป็นเวอร์ชั่นคลองถม
เข้าใจแล้วใช้ชีวิตแบบธรรมดานี่แหละ ไม่ต้องไปหาอะไรเยอะ
เราไม่รู้อนาคตหรอกแต่ที่เรารู้แน่ๆคือชีวิตมันยังโลดโผนโลดโผน
โลดโผน
ชีวิตก็เหมือนกับหนังแฟนตาซีนั่นแหละคุณอาจจะเจอเนื้อย่างที่ถูกปากไม่ก็เนื้อคู่ที่ถูกใจ
เนื้อคู่ที่ถูกใจ
ว้าว จบแล้วค่ะ อู้ก็จะบอกว่าเป็น EP นะคะที่ 8 นะซานีแฮนนาโจรินอาไอมายจ้า ก็เป็นรายการที่ทุกคนขอมานะคะ ก็รู้แล้วแหละว่าทำไมทุกคนขอมา เพราะว่าแบบว่าชอบไปฉันแบบว่ายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ฉันรู้ แต่แบบว่าสนุกมากเลยนะคะ น้องเป็นกันเองกับพี่ซานีมากนะแล้วก็แบบว่า joy มากในรายการนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ มาทำให้แล้วนะคะ แล้วก็อยากให้ทำอะไรก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์หรือว่าเดี๋ยวพี่กุ้งจะเปิดแบบว่าอยากดูอะไรนะคะ ก็ไปสามารถคอมเมนต์กันมาได้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดไลค์กด subscribe กุ้งอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็รวมถึงเมนต์ด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย